อีก สองพันแปด หนึ่งพัน บาท ส่วนรองวิระแก้วทอง หนึ่งพัน บาทพร้อมด้วยผู้ประสงค์นามอีก สองพัน บาท โอ้โหขอบคุณครับรวมถึงกับทางวัดวันนี้ แดงเพชรรุ่งต่อคงอิน จากอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์ครับน้ำเงินนี่เพชรซุ้มกอเกรทเตอร์ยิม กำแพงเพชร ตัวนี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน กูต่อไปหลานใจเฉินกับเพชรท่าข้าม ตามด้วยบุญพองกับเสือ อุตรดิตถ์กับกำแพงเพชร สิบสอง ห้วยตม ยังไม่ได้ประกาศยังไม่ประกาศเลยเนี่ยอย่าลืม ใครไปก่อนได้กินทุเรียน ใครไปก่อนได้กินทุเรียนที่ บ้านเสียเชียง ถ้าอยู่โซนนี้ที่ออกหัวดงนี่ใกล้ครับ ครึ่งชั่วโมงถึง ถ้าไปมาแล้ว แต่ต้องรถดีๆหน่อย เพชรรุ่ง เพชรซุ้มก่อ เพชรตัดเพชรครับ
ใกล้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 
คนจับ
ทีทีทีเลย
โอ้ซ้ายทั้งคู่ครับ
เร็ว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 
แดงก็ซ้ายน้ำเงินก็ซ้ายครับ
ออกก่อนสิ
ปัก ถือ
ตัวใกล้ตัวใกล้ใกล้
ยกแรกครับยังไม่มีอะไรกันเยอะ ศึกษาเชิงศึกษาใจกันไปก่อนเพราะจะไม่เคยชกกันมาก่อน คนเสียกับใจร้อนก็ไม่เอาก็ตีที่ตีที่เสียใจร้อนนะ อยากดูยกใหม่อยากดูคู่ใหม่เรื่อยๆฮะ ธรรมดา ใส่น้อยพักน้อย พักหนึ่งนาที อาวุธ เอาอาวุธออกน้อยก็ต้องพักน้อยตามตำราตามสูตร แล้วจะไปดูอังกฤษไม่ทันก็ หมวยมันก็จะน็อกด้วย จะออกโอ้โหนี่จะออกมาใครเนี่ย จะออกมาใคร มาประเทศชาติ จะออกเอากระขายไหมเล่า ฮะ จะออกเอากระขายไหมไม่เอา ไม่นึกว่าจะออกเอา แกนี่สร้างสีสันนี่จริงนะเจนออฟเนี่ย วงการมวยพิโลกนี่คึกคักเลยอะ ตะป่นอยู่ศรีนครยังต้องไปดูว่าจะออฟไปอะ ตะป่นยังไปดูไหม ยกสองครับ อุตรดิตถ์กับกำแพงเพชร ปัก ป้าถ้าชื่อชั้น ไม่มีใครเหนือกว่าใครแน่ครับ เพราะ ผ่านมวยดีๆด้วยกันมาเยอะทั้งคู่ ปักเพชรซุ้มก่อ ปักขวาเจ็บซ้ายเจ็บเพชรรุ่ง เชิด จับ ปักซ้ายเพชรซุ้มก่อ รวบจับลัดเลาะเกาะตีเพชรรุ่ง ลัดเลาะเกาะ อุตรดิตถ์กับกำแพงเพชร ใครเด็ดกับการเดี๋ยวรู้ขวาเตะ พับในครับเพชรซุ้มก่อ ครับ จับขจับ ขจับ ขจับ ปักเพชรรุ่งซ้ายเพชรซุ้มก่อซ้ายเพชรรุ่ง ซ้ายกับซ้ายครับ โอ้รุ่นพิมพ์นิยมครับ ห้าสิบต้นต้น ปักซ้ายเพชรซุ้มก่อ อาจารย์ เอาเข้ามา จับ กระจับ ได้ ซ้ายเจอซ้ายแบบนี้ใครแม่นกว่ากันครับ ซ้ายหลุดเพชรรุ่ง จับ ปักเพชรซุ้มก่อ เออเพชรรุ่งซ้ายเพชรซุ้มก่อ อาจารย์เฮ้ย เฮ้ย มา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  ได้อารมณ์อีกแล้วพวกเรา ขจับ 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 โอ้โห ชับ ขวาเตะ ซ้ายเจาะ ชัด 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 ปัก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 คนละแข้งครับ อาจารย์ เอาเข้าไป คนละแข้งคนละแข้งคนละแข้ง เอาเข้าไป ได้อารมณ์ครับได้อารมณ์แบบนี้
ยืนยืนดีแล้ว ใหญ่ใหญ่เข้าชิงออกก่อนหรือเปล่า รอทำไมชิงออกก่อนได้รู้ไหม
ตะดุนไปไหนตะดุนไปไหน
ยืนยืนดีแล้วทัด
โดนเลย
พอมึงออกก่อนพอมึงโต้มึงออกก่อนมึงโต้รู้เปล่าเงี้ยดีแล้วดีแล้ว ซ้ายปล่อยซ้ายเลยเดินเลย
ต้องรู้หน้าที่มั่งโดน อับดุลได้ โอ้โห อับดุลพรุ่งนี้เอามาต่อยอีกวันก็ได้เนี่ย ที่เขาใส่ หาคู่กันผมต้องหาคู่กันเนี่ย แม่ต้องเหนียวนะ ไอ้ดีตะป๋อง ไอ้หมัดอย่างอับดุลนั่นต่อยใครดี มันต่อยของตะเมฆก็ยังใหม่ๆยังโคเคนอยู่นะพี่เมฆ ถ้าต่อยผมมันน็อกสองครั้งแล้วเนี่ย เอออ่า อยู่เรื่อง ยกสามครับ ทีมงานเกรทเตอร์ยิมครับของเสี่ยหมี ได้ทีมงานหนึ่งหมูหันมาดูแลครับ โอ้โหบำรุงเต็มที่ ถ่ายนี้แถมด้วยอาจารย์แมง เสียทางด้านอาจารย์นี่ เสียท็อป จักรพงศ์คงอิน รวบจับ รัดล็อกเกาะ ชก ตามมาต่อ ปัก ตีเพชรซุ้มกอ เพชรรุ่งเพชรซุ้มกอ เพชรตีเพชรรุ่งเพชรซุ้มกอเสียบตาโคตาเสียบอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ โอ้โห โอ้โหเงินทองอีกการความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมครับพวกเรา
พวกมึงถอดใจดีว่า
โอ้โหยัดไส้ครับ โอ้โห ซ้ายกับซ้าย
ถอดใจดีว่า
แม่หมอจากพิ